ก็คือแฟนจะไปส่งโรงเรียนอย่างเดียวพี่ เพราะผมจะขายของอยู่หน้าร้าน
ตอนนั้นหนูกำลังจะไปเรียนแล้วหนูเผลอใส่รองเท้าแล้วตอนนั้นหนูกำลังจะเดินออกไปจากบ้านแล้วหนูเห็นอะไรดิกๆหนูก็เลยถอดรองเท้ามันตลบเจอกิ้งกือ
อืม อืมันนอนอยู่ในรองเท้าก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวันจันทร์ที่แล้วหนูหยุดไงคะคือว่าหนูก็ไม่ได้ใส่รองเท้าพละก็เลยมันก็เลยตอนนี้หน้าหนามก็เลย
อืม
คลานเข้ามาในรองเท้าหนู
อืแล้วนี่หนูมีอาการแพ้หรือว่าอะไรไหมคะ
มันจะเหมือนแบบมันปูดๆแล้วมันก็มีสีดำๆอยู่ตรงกลางสีแดง
อืม อืมหนูเคยได้ เห็นในข่าวสารอะไรไหมเกี่ยวกับกิ้งกือเนี้ย
ๆเคยค่ะ
อืแล้วตอนนี้ก็เจอกับตัว
จริง
อืมเจอกับจริงเลยแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอว่าไงมั่งไหมคะ
คุณหมอบอกว่าก็ให้ยามาทานค่ะ
อืแล้วอยากจะฝากเตือนถึงเพื่อนๆไหม
ก็เวลาใส่รองเท้าขอให้เคาะรองเท้าก่อนใส่นะ
อืมเล่าเหตุการณ์ได้ไหมคะว่าลูกสาวเราเนี่ยโดนยังไงคะ
ตอนเนี้ย ผมไม่ทราบนะ แต่ว่าคือทราบจากภรรยาว่า
ค่ะ
ตอนเช้าใส่รองเท้าพละมีกิจกรรมพละที่โรงเรียนก็ใส่แต่เช้า ทุกครั้งเราจะสอนเขาว่าให้เคาะรองเท้าก่อน แต่เหตุเกิดเมื่อวานคือเขารีบร้อนเพราะช่วงฝนตกต้องรีบไปโรงเรียน
อืม
เขาก็ไม่ได้เคาะคือใส่ไปเลยทั้งวันพอกลับมาถอดรองเท้าเขามีอาการป๊า
อืม
เท้าหนูเป็นอะไร ก็คือดังในเห็นในรูป แล้วก็มีกิ้งกืออยู่ในนั้น แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากกิ้งกือไหมพอไปพบหมอที่โรงพยาบาลม.บุรพาเขาบอกว่าเป็นพิษของกิ้งกือ
อืม อืม อืม
ก็เลยก็อยากจะฝากเตือนว่าคือผู้ปกครองทั้งหลาย ในช่วงโมงรีบเร่งตอนเช้าเนี่ยควรใส่ใจสักนิดเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ
อืม อืม
แล้วคือสัตว์มีพิษเนี่ยต่างๆเช่นตะขาบแมงป่องงู
อืม
ตัวเล็กๆอย่างเช่นทุกคนเจอแน่ๆคืองูกระปะมีทุกที่นะครับจะเข้ามาอาศัยในรองเท้า
อืม
อย่างเช่นผ้าใบแคชชูพวกนี้ก่อนใส่กรุณาเคาะให้เยอะๆเคาะให้ออกมาให้หมด
อืม
ถึงจะมีหรือไม่มีแล้วแต่คือป้องกันไว้ก่อน คือการที่โดนกิ้งกือเนี่ยถือเป็นเคสที่เบาที่สุดแล้วนะครับ
อืม
ถ้าเกิดโดนพวกแมงป่อง หรือตะขาบหรืองูเนี่ย มันจะมีโอกาสมากกว่านี้ อาจจะถึงการเสียชีวิตนะครับแต่โชคดีที่ว่าลูกสาวเป็นคนที่ไม่แพ้พิษพวกนี้
อืม
ก็คือมันคนที่ว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่ว่าคือ โชคดีไปหน่อย
ก็คือไม่มีอาการอะไร
ใช่ไม่มีอาการอะไรแต่มีอาการไหม้
อืมมีรอยไหม้ที่เท้าคือเห็นตั้งแต่ตอนที่โดนเลยใช่ไหม
นะครับ เห็นตั้งแต่ตอนที่โดนเลยก็คือตอนเย็นมาถอดรองเท้าก็เห็นเลย
อืม
แต่เขาไม่มีอาการอะไรเลย
อ๋อ รองเท้านี่ถอดไปนานหรือยังคะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งหนึ่งไปโรงเรียนใช่ไหม
ก็2 วันใส่ทีอะครับ
2วันใส่ที
ใช่ และ
แต่คือให้ปลอดภัยก็คือเคาะก่อนดีกว่า
เคาะก่อนทุกครั้งถึงจะอยู่ในบ้านก็แล้วแต่เคาะก่อน
อืม